โอเค ตรงนี้เลยเด็ด ระหว่างนี้ชมเครื่องบินกองบินอินเดียโชว์นะครับ แล้วก็ F สามสิบห้า ของอเมริกาจอดจอดเทียบท่าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกนะครับเราเดินไปอีกดู
ไปหันมา
ของเครื่องบินจีน
ซ้ายมั่งขวามั่ง
แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราดู
กลับไปดมยาแล้ว
ของ กองทัพอากาศอินเดียก่อนนะครับ
จะเอาฝั่งไหนดี ขวาก็มาซ้ายก็มาสวน ซ้ายขวามาสวน ลำเดียว ลำเดียวสวนกัน
ดูนะครับ ว้าวเลยครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวมีมาอีกครับเดี๋ยวมีมาอีก